ทางไหนเนาะ
สันนี่
หาฟืนหน่อย
พริกผงครับพี่น้องลงไปครับลาบปูครับเราบอกน้ำปูนให้เราบอกงาวะ
ป้าบอกไปใส่ก็เว้า
เจ้ เราไปได้หมดเลยเว้าเรียงโคหอยแล้วก็เว้าได้ลาบ
เอาลงไปบัดนี้ผักหอมผักซี่กิน อ่ะพี่น้องบัดนี้
ตัวเล็กตัวเล็กพี่น้อง
ตัวเลมันปู ลาบปู มาเด้อพี่น้องบัดเนี่ย ตัวแนวเป็นตาแซ่บ
ตัวนี้ก้อนหมูดอกงา
บนปูเห็นมั้งเนี่ย
ใกล้ๆจ่อๆกันพี่น้องบัดนี้
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้า
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
มากินลาบปูน้ำเด้อกันเด้อพี่น้อง
ว่ามันเอิ้นพี่น้องมาตากแดดนำกัน
ไปก้นปูมา
หนาวพี่น้องหนาวมื้อเนี่ย
หนาวหนาวหนาว
เลยตากแดดจ้า
โอ้ย
หนาว
ตัวใหญ่ก็
บ่แม่นบ่รู้จักความเดะมันหนาวเลยมานั่งตากแดด
หนาว
หนาวกันเขาห่มกันหนาว
ครับ
<laughs>
หูจักความอยู่เด้
เขาห่มก็หนาว
แม่น
ออกแดดก็เฮ้ยทั้งสิร้อนทั้งสิหนาวก็เลยทั้งห่มทั้งแดดล่ะพี่น้องนี่
ว่าสิลาบปูจ้ะมื้อนี้
เด้อ
อิ่มเอามัน
ลาบแล้วก็สิคั่วตำบักหุ่งพร้อม
เอาตัวใหญ่ๆเฮาก็ได้หลายอยู่ตัวล่ะ
นั่นล่ะเอาตัวใหญ่ๆมาลาบ ตัวน้อยเราคั่ว กินกับตำบักหุ่ง
พี่น้อง
มันคักเนาะ
กระดองแตกนั่นบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอก แม่นสุคนล่ะว่า
ของยาสำหลายกว่าหมู่
แม่มันสิเน่า
มันเหรอ
<laughs>
โอ้มันคักอีหลีปูยามนี่เนาะ
มัน
พี่น้องเอ้ย
เฮาก็เฮาสิเฮ็ดหยังเกาะเฮาสิลาบเฮาสิอ่อมเอาเขาหยัง
เฮ็ดจั่งใดประตู
เอา
แม่น้องไผว่าสิลาบนะ
ถามหัวหน้า
แม่น้องไผว่าสิลาบ
ลาบแต่ว่ายาเฮ็ดบ่เป็นยาเป็นลูกมือหมู่
สิลาบ ลาบเฮาบ่ใส่ผักชีเนาะ
แล้วแต่
เฮากินกับเอา
ผู้ใดเคยลาบ
<laughs>
ยาบ่ถนัดยาถนัดแต่
ใส่ข้าวคั่วหัวหอมพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วหัวหอมนี่ล่ะจ้ะ
ป่น คันแม่นยานี่คือตำต้มแล้วก็ตำป่นเลยเฮ็ดบ่เป็น
ป่นก็แซ่บคือกันจ้า
ลาบบ่เคยลาบเลยยา
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บส่วน
มาแกะปูซอยกันเด้อ
แกะซะก่อนเฮา มาเด้อพี่น้อง
มื้อนี้อันแม่นศิลรับบทเป็นตากล้องชั่วคราวเด้อพี่น้องบ่าวปุ๋ยท่านได้ออกมาจ้ะ
ของจำเป็น
ไปธุระอยู่เดี๋ยวกลับมา
นั่นแน่นี่แน่คือปูรุ่นล่ะ
ไปนำกันกับปูรุ่น
ไปนำกันล่ะจ้า
เดี๋ยวก็ออกมา
แกะแล้วก็มาตำพี่น้องเอ้ย
ตำเอาแตะเอือกมัน
เอาเอิกมันตำแล้วก็เอาน้ำมาใส่ติแม่นจินบัดนั้น
เอาเอือกมันตำ อันเฮาก็ตำแหลกๆยามนั้นเฮาก็ เอาน้ำหยดลงจักหน่อย พอให้มันได้ลอดตะแกรงได้ น้ำมัน
โอ้มันผงลวกๆพี่น้องเอ้ย
หาบ่ได้ถิ่มเด้อพี่น้องสิเอาไป
เห็นบ่พี่น้อง
แม่น
ดอง
นั่นเห็นบ่
ได้ซุแนว
บ่มีแนวถิ่มแต่ดองเป่านั่นก็ว่าดองบ่เฮา <laughs> กระดองแหละกระดองเป่า เดี๋ยวจังเบิ่งกันเด้อจ้า
ตำให้มันแหลกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ตำแหลกจะข้าวก่อน สุเที่ยเราตำเอาทั้งกระดองเป็นโตเลยเด้ ทั้งกระดองทั้งขาทั้งหยังมันยามนั้นมันสิกองยาก
บ่ให้มันฟงดอกฟงขึ้นเสียดายมีแต่มันคอยตำก่อนโอ้ย ถึกตาพี่น้องบ่ <laughs> ถึกตาพี่น้องบ่มัน
เอาเด้อพี่น้องมึงแน่เหลียงอุ้ยหุยอยู่
อ๋อเบิ่งพี่น้องมึงแหน่ เดี๋ยวมันถึง
บัดนี้เฮาสิกองเอาแต่มันมันเด้อพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็ มันอยู่กระดอง ญาตู่เราแกะออกจากกระดองไว้พี่น้อง
ตำใส่กันบ่
สุเที่ยก็ตำ
ตำใส่กันติให้จั่งใด
บ่ตำก็ได้หยาเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวมันก็แตกเองยาม
ติ อ๋อเดี๋ยวมันก็ละลายแม่นบ่
ก็นั่นดอก
ล้างครกก่อนพี่น้องเสียดาย โอ้ยละเลียดตัวนั่น
งาบัดนี้ เด้อพี่น้อง เรียกตวนไผน้อทางนั้นมึงแหน่
เดี๋ยว
โอ้ยมันแหม
มันคักเนาะ
พี่น้อง
เดี๋ยวยาสิตำเอาอีก
เอาลงกันนะค่ะ ขวน
เดี๋ยวยาสิตำเอาอีกเนาะ
ขวนน่ะเตี้ยลงพี่น้อง
ตำอีกเดี๋ยวยาสิ
เอ้ยพี่น้องได้เรียบร้อยแล้วจ้ามันปู
น้ำเหลืองอุ้ยหุย
บัดนี้เราเอาไปอูบัดนี้มันก็น้ำกับมันมันสิแยกกันอยู่ นี่
ไหนเดี๋ยว
ใส่กันเลย
โอ้แม่มันตินเดี๋ยวยาวออกไปล้างก่อน
เอาลงเลยเฮาบัด เอ้ยพี่น้อง มันล้วนๆเด้อจ้านี่
แต่มันปู
มันล้วนๆแต่เบิ่งมันกับอัน
กำลังเป็นตอน
น้ำสิอยู่คนละหม้องบัดนี้ กำลังเป็นตอนเด้อพี่น้อง กำลังจับกลุ่มกัน ถ้าเบิ่งมันฟดบัดนี้มันสิแยกมันกับอันน้ำออกจากกัน นะ
หนังเด้โอ้ยเสียดายอยากเป็นนาง พี่น้อง มันงามเลยก็เลยเฮ้ย
มันงามเนาะเห็นบ่พี่น้องเอ
แต่แซ่บบ่พี่น้องข้นาดว่าท่านใส่เครื่องปรุงก็เป็นตาแซ่บ
ย คัน เราอ่อม ใส่ผักชีนำปรุงอยู่คานี่เลย คันเราลาบเราก็ไป พักไว้มันเย็นก่อนใส่ข้าวคั่วหัวหอมปรุงเราธรรมดานี่ล่ะ จั่งลาบ ผักชีเราก็กินกับก็แซ่บพี่น้องอู้
เนาะ
พอแล้ว
แต่เก่า
เอาได้เก็บผักชีมานำบ่ล่ะ มีแต่มันมีแต่เนื้อปูคักๆเลย
มันคักๆแน่ๆล่ะพี่น้องเอ้ยเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ ปวด ผักก็มาผักสดๆจากสวนเรา
ผักก็มาแล้ว
เป็นตาแซ่บติลูก
ช่วงนี้ผักหลายพี่น้องบ่ค่อยได้ซื้อดอกผัก
นั่นน่ะ
มีทุกอย่าง
เอ้ยสุดยอดเลย บัดนี้ปล่อยให้มันเย็นจักหน่อยเราจั่งมาใส่ข้าวคั่วหัวหอมเด้อพี่น้องบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับผมเบ้าปุ๋ยอีสานมองหน่อยครับ โอ้ยข้าอยากตุลาอยู่พี่น้องข้าไปเขียนงัวเขียนขั้วอยู่ห้องก็มา
เอางัวกินน้ำ
แมน
งัวน้ำกินงัว
น้ำกินงัวเอางัวกินน้ำ
ติ นั่นแน่นี่แน่
แมน เอาละครับพี่น้องบาทนี้
ขัวปูไว้กินกับตำบักหุ่งพี่
หน้าที่ระลึกใจเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับลมแห้งครับพี่น้อง
ซิมบ่ ซิมบ่
แต่ว่าหัวมาหาเด้อส่งผมปันดากอนบอลพี่น้องเอ้ยปีนไปตัวทีบตัวแดน ท่านนี่สูงอยู่แม่น้องไฟนี่ กำลังที่เริ่มซีซีแล้ว โอ
แตกหมด้แล้วพี่น้อง
แม่ยัง คนเถอะ
เบิ่งแหน่
อย่าไปหาเบิ่ง
หนาวมามื้อสองมื้อบ่แม่นบ่ทาได้ทาครีมอยู่
เดี๋ยวต้องเอาครีมหลอกจังสิอยู่
ครีมหรอก
แม่น
โอ้
เอาหัวพี่น้อง อ้าวเหาะ
เราก็คิดพ้อ
อ๋อ อ่ะลาบว่าท่านหมู่พี่น้องเอ้ย เป็นรุ่นไหนเนาะซื้ออยู่ไสเนาะสิว่าเด้เนาะ
กำลังสิว่าแม่นหยังน้อซั้นเดะ
ครีมหยังเนาะติ
อ๋อ เราก็คิดพ้อครีมล็อก
อ่ะนักคันน็อตนั่นละ กำลังสิแซ่บกำลังสิหอมถือกินห่วยๆแล้วพี่น้องจักหน่อยก็ได้ซิมกดสักครู่ครับกำลังสีเหลืองเปลี่ยนสีแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เหลี้ยงไอ้ไห้ครับ
เอาลูกโดดบ่แม่มันสิ
เอา ท่านไปหาขอข้าวสารมาทางไหนก็พาถุงปุ๋ยใหญ่แต่พี่น้องเอ้ย
เอาฟืนหน่อยมาใส่แล้ว
เจ้ อ่ะ
สารเนี่ย
ไปหาขอสารเนี่ยทางไหนกันเนาะ
สารเนี่ย
บ่หาฟืนหน่อย
พริกผงครับพี่น้องลงไปครับลาบปูครับ
ฟืนหน่อยโอ้ยเป็นตาแซ่บคักเนาะว่าปุ๋ยเนาะ
โอ้ยบ่มีตะเลียดใส่ยังว่ามีตู้เว้าเลี้ยงลาบนี่พอเลี้ยงอุ้ยหุยพี่น้องเอ้ย
เอ้ย บ่ลาบปูเลี้ยงอุ้ยหุย
เอ้ยเอาเราบอกน้ำปูนให้เราเว้าออกหน้าวะ
ป้าเว้าไปใส่ก็เว้า
เจ้ เราไปได้หมดเลยเว้าเลี้ยงโคหอยแล้วก็เว้าได้แล้ว
หากบก็หาคือหมู่เด้
โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง
หากบก็หาพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แม่ตู้บ่ได้ไปนำครับเรายากอันนั้นแน่นี่แน่เราไฟหน้าเราไปแท้เอาเราเลี้ยงบ่
บ่ได้ไป โอ้ยมันเด็กคนโต
หอยเราเรียนหนีบ่เป็นเนาะแม่ตู้
แม่น ว่าสิได้สู่ฮู้แล้วเนาะ
นะ เอ้ยเราเบิ่งเสร็จแล้วปลาแดกครับลงไปจักหน่อยครับ น่ะ เบ้ยหอมไม่ห่วยพี่น้องเลย
หอม
น้ำปลาลงไปครับจักเล็กจักหน่อย
แซ่บ
โอ้หอม คุณเอาแม่ตู้แล้วเอาบอกให้ยาซองมาน้ำแน่น่ะ
เลี้ยงหุย
โอ้ยของแท้แม่ตู้
เด้ หัวหอมบักนาว
เดี๋ยวอยู่น้ำยาพี่ ลูกโดดพ่อโดดแม่โดด
โอ้ใส่หมดครอบครัวเลยตัวกันว่าซั่น
โดดมาเลยไง
อ่ะ
อ่ะ
พร้อมครอบครัวครับลงไปหั่นแม่บักพริกมาเกินลูกโดดมันคือเสียกันกับต้นหอมแต่บัดนี้
เรียกบ่ได้
ลูกโดดตอนหน่อยเป็นจะเรียก
เรียกบ่ได้
ว่า
เลี้ยงบ่ได้แต่น้อยบัดนี้
ใส่ไง
ฮะนั่นละ
เอาลูกโดดสีเขียว
ลูกโดดนั่นละ
นั่นละ
แล้วย่าไปหาถ้วยหน่อย
บ่เผ็ดติ
ทั้งลูกทั้งพอ สีแดงทั้งแม่
ขาดตะเลียนตะลานแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาลงไปบัดนี้ผักหอมผักซีจีน ผักพริก
ฮะ
พี่น้องบัดนี้
ตัวเล็กตัวเล็กพี่น้อง
ตัวเล็กมันปู ลาบปู
เละไปเละ
ตัวเล็กพี่น้อง
หอมมาเด้อบัดนี้ บัดนี้ อุ้ยหุยเลยบัดนี้บัดนี้ เอ้
หอมอีหลีเด้
ย
แถม
อ้าวโปรโมชั่นรอบปีใหม่พี่น้อง
หลับโปรโมชั่น
รอบโปรโมชั่น
จะแจกแถมพร้อม
ทางนี้ปูครับทางนี้
ปูขัวปู
อ๋อ
ไอ้ซิมปูก็กินอันโต
ปู
ไอ้ซิมปูก็กินโตปู
ซิมลาบปู
ซิมทางนี้ดอกมัน
เป็นจั่งใดแม่นเข้าปากไปเลยยังหือ
ยำไป
ยำผัก
ซิมทางนี้ไป
เป็นไดทางผุด
พี่น้อง
หอมบ่พี่น้อง
ตัว
ใส่ปูดองพร้อม
ตัวน้อยก็กรอบดี
เอ้าซิม
แม่บ่ปู
เอาแม่ปุ้ย
เข้ากันครับ
ขัวปูกับตำหุ่งกับชุดตัวนั้นพี่น้อง
ซิมแล้วก็ปูใส่น้ำจัก
หาตัว
<laughs> กำปูหน่อยวันคำละสอง
ถ้วยน้อยเขาบ่มีเอาใส่ถ้วยใหญ่โลด
จ้ะ
มันสิกินข้าวก
มันหนาวพี่น้องอาปากแห้งบ่ได้
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อบัดนี้ลาบปูลาบปู
ปลา
แซ่บ
สุดยอดอยู่ข้างพี่บัดนี้เฮา
ทางพี่บัดนี้แม่ว่าสิ
อ๋อหอมมีแต่ร่มบ่ได้
โอ้ยหอมพี่น้อง
จะแนวแซ่บเด้อพี่น้อง
ลาบ
ลาบปู
ลาบปู
มาเด้อพี่น้องบัดเนี่ยแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ตัวนี้ก็หมูดอกงา
บนปูเห็นมั้ยปูแม่นสิ
ปูตัวน้อยๆกับมัน
มันหอดย่
คุยอย่าค้ำกันเถอะ
นี่ผักกาด
หอดย่ามัน
มาเด้อพี่น้องมาตำหุ่งครับ
เด้อพี่น้องบัดเนี่ย
ตำหุ่ง
ตำหุ่งใส่ปูดองสุดยอด
คือเป็นงานแต่ดองมันขึ้นกินมื้อนี้บ่
นี่ของแม่มันกินดองไว้ก็ได้
คือเน้นปูขัวอยู่ถาดมันคือสิว่าโอ้แต่แซ่บไปไว้เด้อมาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนนั่นน่ะ
เพิ่นเห็นปัวขูอยู่ถาดโอ้ปูขัวเกิดว่าได้
จำลองนี่กันจำแซ่บเด้อเอาน้ำตาลไปจัง
อากาศหนาวพี่น้องช่วงนี้แต่ลมๆแน่เด้อ
ใส่เสื้อกันหนาวมันหนาวมันแน่แล้วครับน้ำไหลหนาวเลย
นี่ตบแตกแล้วนะพี่น้องไม่ได้อยู่ดี
ถ้าน้ำอุ่นของนี่
ต้มให้มัน
แล้วมัน
แม่เรามากของดีแล้ว เดี๋ยวเฮา ก่อนนะ
อาบ
คือบ่ยิน
พัดมันหนึ่งเอาเพียนเพียน
อาบน้ำอุ่นแตก
แปลกเด้มาอาบคันอาบน้ำอุ่นนี่ อาบได้แล้วหนาว ถ้าคันเราอาบน้ำเย็นไปเลยอาบแล้วอุ่น
แม่นอยู่เนาะ
แต่ว่าคันบ่ไหวอีหลีก็
ว่า
บ่อาบ
มันบ่อาบ
บ่
บอกตรงๆเลย
อุ่นไว้ก่อน
อาบอยู่
โอเค บ่ต้องอ้อมค้อม บ่ไหวอีหลีก็บ่อาบมาดอก
เอาเรื่องจริง
ลาบปูสูตรนี่แซ่บคัก
เป็นหยังมาไปหาหมออย่าอายหมอเด้อ
เออ น้ำอาบ
เจ้าเป็นหยังน้ำบ่อาบ
โอ้ย
ฝืนอาบน้ำข้อยเลยไข้ครับ
ตัวน้อยๆนั่นมันน่ะ
บ่ไหว บ่ไหวอีหลีก็ บ่เป็นแล้วเนาะ
ย่าบอกกัน
มันสิช็อก
จำว่าอย่าไปอาบเด้ออ้ายอาบได้อยู่ดอกอาบบ่ได้ดอกเถียงกันอยู่ซั่นนั่นตกลงเขาไปอาบ เขาแล้วบ่หนาวเนาะต้นหนุ่ม
อยู่หันมันเคยสู้กันว่าอาบน้ำแล้วคนมีตุ้ย
แม่ไปเถียงกันอาบไม่เสียเจ้
อยู่ตรงหน้าแหม่มันล่ม
แม่น
แม่จะไปสิอาบเถอะ
เราควรน้ำพกใส่เอื้อพุ่นแหล้ว ใครตัวเดียวนี่สิเสียค่าน้ำหน่อยอยู่ดอก น้ำไปโดนๆ
ได้เสียบ่
อืม
ติดกันพร้อม น้ำพุ่งให้กัน ค่อยๆแน่สิ
ถ้าเนี่ยน้ำบกแล้วอันหากบบ่ได้อันหาในน้ำคือเก่า
ตารางถ้วยเขา2นิ้วไหม ลูบน้ำขางเขา
โอ้ยว่าแม่นดอกว่าปุ๋ยเอาตั้งไรอยู่ดอก
เอาไปแล้ว
ตอนแรกอยู่เนี่ยสองแต่ว่าสองนิ้วจับไป
มันหนาวไหม
หนาว
สองนิ้วจับไป แต่ว่าจังไหนดอกว่า หมู่บ้านนี่ให้ลูกชายล้างให้ ล้างถ้วย
เด็กหน่อยเขาบ่หนาว
มื้อเช้าลุกขึ้นมานึ่งข้าว มาจับหัวน้ำ จับหวดล้างเปิดก๊อกเลย
อันนี้หนาวอีหลีเด้
อ้าตำหุ่งไหมแซ่บ
ลาบปูบ่ปุ๋ย
มาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว ไปหาบ่ปุ๋ยจักหน่อยกันเอา
บ่เป็นหยังแม่ตู้
ลาบปู
น่ากินบักสม
คุยคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งนะ
ปูมันดีว่ะ
เพิ่นเน้นบักสมเด้เพิ่นเบิ่งทรง
เนี่ย จำใช้ปูดองก็คือเท่านั้นดอก ลวกอันน่าหน่อยเฮาตินี่
แม่น
อืม
หน้าเฮานั่นล่ะ
<laughs> มันแหม
แม่น
ไว้ตู่บ่ได้ไปนำหมู่จำพ่อได้ถามหมู่พี่น้อง
เฮาแล้วก็แล้วดอกพี่น้องเอ้ย
อยู่ข้างตาหน้าหน่อยล่ะ
ไปหา ชวนหมู่ไปหากบกันนะ ไปหาไปเห็นนั่นเกียเฟี้ยงขึ้นงูปูอากลาก เปลี่ยนแผน
มีหลายขวบอยู่
ผู้ลงก้นได้เสียมหน่อยไป คนยากกว่าหมู่
ว่าสิหากบเนาะ
เป้าหมายว่าสิไปเลาะถนนพุ่นน่ะ
ว่าสิไปเอามือเขี่ยๆๆไป บ่ได้ใส่เสียมนะ
ตามปูใหญ่
โอ้เข้าท่าตำหุ่ง เผ็ดๆ
มันหิวข้าวเตียเว้ย
บ่ นี่แต่บักสม
มันหิวบักส้ม
เอาเลย
อากาศหน้าหนาวพี่น้อง
จำพ่อบ่กินนั่นข้าวพอคำหนึ่งพี่น้อง
แขวดีใส่
กินโลด
แขวดี
บ่บอกก็สิกิน
บอกเข้าก็บ่เศร้าเด้อ
คนหนุ่มคนหนุ่มกินโลดแต่ว่าผู้เฒ่าโอ้ลาบปูมันสุดยอด มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักลาบปู
แต่คนหนุ่มก็ว่าแซ่บเป็นไม่สวย คักขนาด
โอ้ยกับผักกาดแดง ปูกันโตซ้ำกัน รวม
เลิกบ่ตัวส่ำนี้
ตัวพอกินดีๆน่ะ
บ่เลิกปานใดติแม่นบ่
ก็ง่ายอยู่น่ะ ดินกับบ้านนั่นไป
บ่เลิกบ่ได้ผู้ลางคน <coughs>
หูตัน
ได้อยู่ดอกเสียมน้อย
ฮู้ตัน
หูตัน หูตัน ตันพี่น้อง
คนลงไปบ่เห็นปูมีแต่เสีย
ลงหู
มันเอากระดองมาอันหูไว้ ทำพ่อเขาสับดูล่ะ
บัดเราสิฮอดเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักปูขัวปูลาบปู ปูดองใส่ตำหุ่งพร้อม
เมนูปูมื้อนี้
โอ้
ลาบปู
สุดยอด
ขัวปู ปูดอง ตำบักหุ่งพี่น้อง
กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนามาเด้อจ้ะ
แซ่บคัก
ซื้อมากวางเลยไป
บักกอก เมืองนอกเพิ่นบอกให้เราใส่ช่องฟรีซไว้พะนะ
เอาใส่ไปเพิ่นน่ะ
บ่ได้ใส่จักเทื่อมันหมดก่อน
ใส่ทดลองไว้อยู่มันคือเป็นหน่วยบวบๆหึ
มันร้อนจัด
มันเย็น
เออเย็นจัด
เย็นจ้า
บอกตัวพี่น้องเลย
มัน สิแม่นเย็นจัดน่ะบ่ปุ๋ย
สุดยอดเลยพี่น้อง แบบ
ยังคือเป็นกลมซ่องพี่น้องเขาแก
บ่ต้องพี่น้องท่านเด้อว่าได้จักนาทีแล้วพี่น้องกินข้าวนำซั่นดอกเนาะ พ่อเบิ่งพี่น้อง
อิ่มไปพี่น้องวางสิเด้
อิ่มไป คือหมู่กินเรากินเราคือไก่อิ่มอ่ะ
พี่น้องทางพุ่นอิ่มไป
อืม
ทางนี้ว่าท่านได้อิ่มอยู่
อ่าทางนี้บ่ทันอิ่มดอก
เอาพี่น้องเพิ่นกินนำเฮาอีหลีเด้เฮาหาปลาเขาลงเพิ่นก็หาลงทางนั้นแหม
เฮาพากินข้าวแซ่บ
ผู้เพิ่น แม่น
คันกินผู้เดียวจั่งซี้คันมีหมู่กิน
กิน นั่นล่ะ
เบิ่งเปิดเบิ่งเฮาไปนำ
เปิดแม่นเปิดเบิ่งเฮาแล้วเพิ่นก็กินไปนำเฮาก็แซ่บ เดเอาเด้อปู <laughs> ปัวปู
แล้วต้อง
เดบ่ถึงดอกว่า
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องมาเฮียตู้ เริ่มแล้วพี่น้อง
ถึงบ่พี่น้อง
บ่อยากให้พี่น้องเพิ่นกินนำแหมผู้กินข้าวพร้อมเฮาแหม
หาเดมือทางหลังนี่ถือว่าแตกมือ
<laughs> แต่มันทางนี้กินส้มผักมันตาหังเดียวเบิ่งปิ้งหนูแหมไอ้ปุ้ยย่างหนูอยู่โอ้ยอยากแท้นออยากแท้นอ
ต้องลอง
หึ
ต้องลอง
ลองแล้ว สิตาย
ว่าง
อืม
เป็นอีหลีได้หยัง
ว่างไว้
ลองแล้ว มันบ่อยากเสี่ยง เป็นหยังมาก็ให้หาแต่แม่พี่น้องเอ้ย
เมลี่จนว่าเราได้หลานตัว มันยังผิดอยู่
ผู้ใดก่อน
เมลี่
เฮลี่
มันสิได้หลานหนึ่งมันผิดอยู่เนาะ
แนวผิดมันก็ผิดแนวมันเป็นนำคน แต่ละคนมันบ่คือกัน
ยาตู้มันพี่บ่ไข่ผำ
ผิดบ่ไต่ผำ
แต่แม่น้องไฟพิษแต่ว่ามันหน่อย
<laughs> ลืมบอกพี่น้องไปรุ่นอันเราไปธุระเด้อพี่น้องบ่ได้มากินนำ
ไม่เป็นหยังดอกแต่อิ่มหรอกไม่รู้
อันนั้นแน่นี่แน่ของเรานั่นแหละจ้ะ ไปนี่แน่
มันครับสุดยอด อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับที่สามบางน้อยครับ มื้อนี้ครับเมนูปูล้วนๆครับ ยังกับว่าเกียมแต่ก็จะยางเกียมเนี่ยถ้าพักกันละคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เกินพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมมาคุยสุขครับและทีมงานสู้ขู่ทุกคนแหละครับอีสานบางน้อยก้าวกวัดสวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง
นะแม่น้องไอ้ที่เนี่ยโอ้โหคือภาพแบบ